มันกำลังสับ
สวัสดีครับนิคม ออนทัวร์ครับพ้อกันเช้ามื้อนี้ครับนี่มีขนมปังมา ให้พี่ให้น้องเนาะชิมด้วยกันครับขนมปังเอิ้นว่าข้าวจี่ พอดีน้องมาจากหนองคายเนาะ ส่งซื้อมาฝากครับ คือเพิ่นเดินทางมาเมื่อวานนะ มาให้ยามแลงนะครับก็เลยมา กินกับกาแฟยามเช้านะครับบรรยากาศเช้าๆนี้ฝนตกเบิดคืนแต่ว่าบ่มีน้ำหรอกครับรินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ มันสิเย็นเย็นแล้วมันสิแข็งเลยครับนี่ ภาษาลาวเพิ่นว่าข้าวจี่ เคยกินอยู่แถวมุกดาหารเนาะผมไป ปีก่อนนะครับ นี่ก็ทางหนองคายแต่ว่าปกติเพิ่นสิชิ้นใหญ่ๆยาวๆนะนี่เพิ่นย่อขนาดมาแต่ว่าคันกินบ่ทันนี่มันสิแข็งเลยครับนี่เอาเครื่องฟ้า
ตอนนี้ไม่รู้มันผ่าได้บ่แบบนี้
พาได้บ่เอาลองเบิ่งนะครับ
คือว่าชิ้นนี้มันแบบว่าบ่ทันได้ผ่า
เดินทางไกลมาก็คือฮอดอ้ายฮอดซายเนาะน้องสาวนะครับ
เลย
แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่หนองคายล่ะนะครับ
เออผ่าได้อยู่
ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นย้ายมายโสย้ายมา
อืม
ศรีสะเกษแล้วตอนนี้
แบบนี้บ่ทันมีไส้เราก็หาไส้มาใส่
เว้าเรื่องราวคนซื้อมาฝากนะเอาก็ถือว่ามีคนคิดฮอดก็ดีแล้วเด้
นี่ได้
นั่งอยู่ศรีสะเกษก็ได้กินของหนองคายมีความคิดที่คือฮอดกันอยู่เนาะครับ เอา
เดี๋ยวเอาใส่ใส่
โอ้ฉ่ำขนาดเลยครับเดี๋ยวนะครับนี่ ปกติตัวนี้เพิ่นใส่ไส้มาแล้วเด้ครับวันนี้มันสิมีแบบหมูยอหรือว่านี่เพิ่นสิใส่ไส้
เราก็ใส่แต่หมูยอก็ได้แต่ว่าเรามีอย่างอื่นเราก็ใส่เอานะ
ใส่แต่หมูยอ ปกติเพิ่นสิอบไอน้ำหม้ออบไอน้ำเวลาร้านรถเข็นนะเคยไปซื้ออยู่มุกดาหาร
เฮ็ดแบบนี้เอาอันนี้มีไม้จั่งซี้
มันเป็นสูตรมัน นี่ของเพิ่น มีอิหยังนี่
ที่เขาเฮ็ดมาแล้ว
ตัวนี้เป็นหยังนี่
เขาว่ากุนเชียงนะ
อ๋อ
เป็นไส้แบบนี้แล้วแต่เราจะใส่ไส้อะ
เอิ้นว่า
หมูหยอง
อาหารทางลาวแล้ว
อันนี้หมูหยอง
หมูหยอง
แต่อันนี้บ่แน่ใจเด้อ
เอา
<laughs> แล้วแต่เราจะหาไส้ใส่อะเนาะ
คนสระแก้วก็บ่ฮู้ครับนี่เอา มากินกาแฟยามเช้านี้กันครับบรรยากาศของขนมปัง ขนมปังฝรั่งเศสขนมปังลาวล่ะครับนี่อยู่หนองคายเนาะนะครับคันข้ามได้ข้ามไปของสิได้ ถามนะ ครับนี่เพิ่นซื้อมาฝากนะครับเช้านี้เอา ของกินอีกคลิปนึงครับ นี่ครับกินกับกาแฟเนาะอาหารเช้ามื้อนี้เอาพิเศษแน่ครับเลยเฮ็ด ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกินด้วยกันเนาะ กาแฟร้อนๆนะครับกาแฟสดครับ ครับนี่ครับกำลังหนุ่มอยู่เดี๋ยวนี้ก็สิแข็งได้บัดนี้เบิ่งชิมรสชาติ เริ่มแข็งแล้วครับเว็บแป๊บเดียว แล้วก็มีความนุ่มความนึบนะครับ ที่ใหม่ๆอ่ะตอนที่ซื้อจากแม่ค้าเลยรู้สึกว่าสินุ่มกว่านี้อยู่แต่นี่ผ่านการ ขามมามือหนึ่งแล้วก็มาเวฟมาหนึ่งนะครับ หอมกุนเชียง หอมหมูยอ นะครับ เอาขนมปังลาวแบบนี้เอามีคนขึ้นหอดก็ดีแล้วครับเมื่อวานก็ไปนั่งเจ้าก่ออยู่โรงพยาบาลเบิดมือนะครับคนหลายนะครับโรงพยาบาลหลายแห่งคนเมื่อวาน วันนี้ก็เลยมีเวลามาผ่อนคลายในพักแน่นะครับคนหลายแห่งนะครับไปหมอนัดเมื่อวานความดันนะครับเนาะก็เลย บ่ได้ถ่ายคลิปตอน
อันนี้ กินแบบใส่ใส่เอง <laughs> หมูยอ
ตัวนี้หมูยอก็เอามาจากพุ่นล่ะครับ อ้าวเป็นจั่งใดผู้เชี่ยวชาญเรื่องขนม
แต่เขาก็ชอบนะแต่ว่ามันหนึบๆ
มันหนึบๆหนึบดีหนึบดีครับ
มันเป็นแบบเหนียวๆหนึบ
หนึบดีหนึบดียังเงาดีเนาะ
ขนมปังฝรั่งเศส
น่ากินขนมปังฝรั่งเศส
เขามักนะ
มักมักน้องเฟืองมักครับ นี่คือปอเปียะครับอีก ของกินแนวหนึ่งเนาะนะครับ กินคู่กันนะครับเพิ่นสิกินกับไข่กระทะยามเช้านะครับไผเคยไปอุดรหนองคายเนาะ นะครับนะ แต่ว่าหมูยอกาแฟบางหันน่ะแซ่บนะครับขนมปัง กุนเชียงเพิ่นก็แซ่บเป็นใส่ขนมปังได้แซ่บแฮงนะครับ มันเข้ากันมันเข้ากันนะครับได้กลิ่นอายของ หนองคายเลยครับ กิน คล้ายๆอาหารเวียดนามเนาะตัวนี้เขาเคยไปกินอยู่สระแก้วนะ นะครับผสมผสานลาวกับเวียดเนาะ
เป็นหนังมัน
เอาไปกินสองเวอร์ชันเลยครับมื้อนี้ น้ำจิ้ม ใหม่ๆเลย อ่ะมันแตกๆเนี่ยแล้วเราบ่มีมีดคมนะครับมีดเบิดเฮือนก็บ่มีมีดคมพอดวง เอากินเลยครับ เชฟ สายกิน นะ เมื่อวานนั่งเจ้าคออยู่โรงพยาบาลอยู่เบิดมื้อนะครับกับผม มื้อนี้ก็มา มีเวลามานั่ง ชิมอาหารให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับมา
นั่นนี่แน่นะ
ปอเปี๊ยะนะครับโอ้นุ่มนึบหนับนึบหนับดีคักเลย มาจัดเลย
แต่ของคน
ห้อง <laughs> อ่ะโดนสดด้วยนะครับพี่น้องกินด้วยกัน เบิ่งรสชาติไปด้วยกันนะ
แต่
แซ่บเป็นจั่งใดรสชาติ
เออมันเป็นหนึบๆ
เป็นหนึบๆแล้วมันเอาได้กินหยังแหน่
เดี๋ยวกินผัก มันมีหลายผักแล้วมันหอม
เอา
ผักชีแล้วก็อันนี้มันก็ หอมถั่ว
เอา
หวานๆมัน
นำมาฝากพี่ฝากน้องยามเช้าๆเนาะอาหารเช้า เข้ากับกาแฟยามเช้านะครับ เอ๊ะสั่นหัวแบบนี้แสดงว่าโดนโดนโดนนะครับ
กินเลย ฉ่ำๆ
เออ นี่ ถือใจถือใจเดี๋ยวเพื่อนชิมก่อนเพื่อนสามารถอธิบายรสชาติได้ดี
ไฟนำเยอะๆก็นี่
บอก ห้องกะละมังเลย ที่จริงมันต้องผ่านกับเส้นก่อน แต่มันผ่านไปกลิ่นหอมของผักก่อนเลย นะครับ แล้วก็กรอบ ตัดด้วยน้ำจิ้ม มันก็อันนี้
แป้งมันก็จะออกหนึบๆได้หน่อย
ทิ้งท้ายด้วยแป้ง แซ่บ ตัวชูโรงนี่คือน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มกับผักครับ มันสิเข้ากันแฮง แซ่บครับ บรรยากาศยามเช้าเนาะครับ ฝนรินจังซี่ล่ะ แป๊กแป๊กอยู่ 2-3 เม็ดนะครับนี่ ขนมปัง เอิ้นว่าขนมปังฝรั่งเศสนะครับ นี่ ดู คือสิอยู่ตลาดท่าเสด็จน่ะ หนองคาย เพิ่นน้องสาวไปมา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคนฝากและขอบคุณท่านผู้ชมนำที่มาเบิ่งมื้อนี้เนาะ มาเบิ่งขนมนำกัน แล้วก็มาชิมขนมนำกัน กาแฟยามเช้าเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ